สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงความรักนะคะ ของชาวลัคนาราศีพฤษภ มาดูกันนะคะว่าความรักของชาวลัคนาราศีพฤษภจะเป็นยังไงบ้างนะคะ 15 วัน ของกันยายนนะคะ 16-30 กันยามาดูกันนะคะตำแหน่งคู่รักคู่ครองก็จะไม่ได้ทายแตกแยกนะคะ พูดทุกคลิปบางท่านอาจจะรำคาญบ้าง เพราะว่า บางทีอาจจะมีผู้ฟังเข้ามาฟังใหม่นะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะ ชาวพฤษภค่ะ ใครทราบตำแหน่งดาวศุกร์อยู่ราศีพฤษภยิ่งดูได้เช่นกันเลยนะคะ ดูลัคนาก็ได้ด้วยนะคะ ตรงนี้ โอเค ชาวพฤษภคะช่วงนี้นะคะ มองว่า ให้ระมัดระวังในเรื่องของปัญหา นะคะ ปัญหาเกี่ยวกับอะไรเอ่ย การค้าการขาย หรือปัญหาการตกลง นะคะ อะไรประมาณแบบนั้น หรือไม่ใช่เป็นปัญหา แต่ช่วงนี้คุณอาจจะมีแนวโน้มมีเรื่องราวข้อตกลงนะคะ ข้อตกลงการเช่าที่ การซื้อที่อะไรประมาณแบบนั้นนะคะ การขายที่นะคะ ตรงนี้คุณอาจจะมีในเรื่องของการตกลง การเจรจาเงื่อนไขในช่วงนี้นะคะ 15 วันค่ะสำหรับคนที่มีคู่รักมีครอบครัวนะคะ ส่วนบางท่านช่วงนี้มีความคิดตั้งใจอยากจะทำอะไรใหม่ๆนะคะ ในลักษณะในที่ทางของตัวเองในบ้านของตัวเองนะคะ แต่เราก็มองว่ามันต้องเริ่มต้นมาจากที่คุณต้องมีประสบการณ์ซะก่อน หรือคุณต้องปรึกษาหารือกับคนในครอบครัวซะก่อนนะคะ ว่าเอ๊ะตรงเนี้ยนะคะ เรามาทำร่วมกันดีไหมมาเปิดธุรกิจร่วมกันดีไหมนะคะ ชาวพฤษภ บางท่านค่ะ มีแนวโน้มนะคะมีแนวโน้มอยากจะปรับปรุงที่ด้วยนะคะ ของชาวพฤษภท่านอยากจะปรับปรุงที่หรือท่านอยากจะทำอะไรเกี่ยวกับที่ทางสักอย่างหนึ่งตรงนี้ มันก็อาจจะไปเกี่ยวกับ ปัญหา เพื่อนบ้านอะไรประมาณแบบนั้นก็ได้ด้วยนะคะ ส่วน โอเคค่ะ ส่วนท่านใดที่กำลังรองานหรือมีแนวโน้มอยากจะไปสัมภาษณ์งานนะคะ คนที่มีคู่รักมีครอบครัวนะคะ มีแนวโน้มอยากจะตัดสินใจไปสัมภาษณ์งาน ลองสัมภาษณ์งานที่ทางใหม่ๆดู ที่ทำงานใหม่ๆ องค์กรใหม่ๆ ก็มีโอกาสนะคะ มีโอกาสที่ท่านจะตัดสินใจไปสัมภาษณ์ ส่วนใครสัมภาษณ์มาแล้วก็ย่อมหมายถึงว่าคุณก็แค่เป็นช่วงจังหวะที่คุณรอข่าวการสัมภาษณ์ของคุณว่าเขาจะตอบรับเงื่อนไขของคุณไหม เพราะคุณอาจจะมีการเสนอเงินเดือนไปนะคะ อาจจะเสนอไปแบบค่อนข้างสูงหน่อยหรืออะไรประมาณนั้น เพราะว่าคนเราพอเวลามีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่ทำงานใหม่ด้วยประสบการณ์ที่คุณสะสมมานะคะ มันก็ต้องมีเรื่องของเงื่อนไขเงินเดือนนะคะ ตรงนี้ ใครที่กำลัง รอฟังข่าวนะคะในเรื่องของการสอบราชการนะคะ บางท่านใจตุ้มๆต่อมๆก็มีเกณฑ์นะคะมีเกณฑ์ที่คุณอาจจะได้ข่าวดีก็ได้ถ้าท่านใดรอฟังข่าวนะคะการสอบราชการหรือคุณกำลังรอเขาเปิดรับสมัครก็ได้ด้วยนะคะตรงนั้นทีนี้ค่ะ ภายในครอบครัวค่ะนะคะเรื่องของ ถ้าเป็นเรื่องของการเงินนะคะถ้าเป็นเรื่องของการเงินก็มองเห็นว่า บางครั้งบางคราวนะคะการเงินของคุณมันมีเรามองว่ารายรับเข้ามาคุณมีรายรับเข้ามาอยู่แล้วต่อเนื่องอยู่แล้วนะคะแต่คุณอาจจะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายนะคะที่คุณต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายภายในครอบครัวค่าใช้จ่ายปรับปรุงบ้านค่าใช้จ่ายต่อเติมบ้านค่าใช้จ่ายสร้างบ้านนะคะตรงนี้นะคะเรามองว่าค่าใช้จ่ายคุณก็ ค่อนข้างจะเยอะนะคะช่วงนี้นะคะ ส่วนคนที่มีประเด็นค่ะมาดูกันนะคะคนที่มีประเด็นจะเป็นยังไงบ้างคนที่มีประเด็นเขาบอกมาว่า บางคู่บางคนนะคะเคยอยู่กินกันแล้วนะคะหรือคุณเคยเอาง่ายๆก็คือเคยอยู่เป็นคู่กันแหละค่ะนะคะแต่มันอาจจะเกิดเหตุการณ์อะไรบางสิ่งบางอย่าง ที่ คุณรู้สึกว่าเอ๊ะ เขาเปลี่ยนแปลงไปเขาไม่เหมือนเดิม นะคะทำไมเขา เรียกว่าไงดีอะ เย็นชานะคะ คุณอาจจะ เหมือนกับว่าไปและมิหนำซ้ำคุณอาจจะไปส่องเจออะไรบางสิ่งบางอย่างหรือไปรับรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะหรือคุณระแคะระคายก็ได้คุณไปสืบส่องเขาบนช่องทางแพลตฟอร์มอะไรต่างๆนะคะไปเจออะไรก็ได้นะคะตรงนั้นแต่เราก็มองว่าความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ ในบางคนนะคะ อาจจะเกิดไปรับรู้อะไรมาทำให้คุณอาจจะช็อกสักหน่อยนึงอาจจะตกใจสักหน่อยนึงทำให้คุณรู้สึกว่า กลับมารักตัวเองดีกว่าไหมบางท่านเว้นระยะห่างอยู่นะคะต้องบอกก่อนว่าบางท่านเว้นระยะห่างอยู่นะคะการเว้นระยะห่างก็ย่อมหมายถึงว่าคุณอาจจะรอจังหวะว่าเขาจะมาพูดความจริงอะไรกับคุณเขาจะมาเคลียร์ใจอะไรกับคุณนะคะตรงนั้นแต่ส่วนท่านใดที่ห่างแล้วท่านรับทราบแล้วว่าในความสัมพันธ์ระหว่างท่านนะคะจะต้องมีหนึ่งบุคคลเข้ามาแทรกเข้ามาพัวพันทำให้คุณรู้สึกว่า ความสัมพันธ์ตรงนี้มันก็ไม่น่าจะสามารถที่ว่า จะ ไปต่อได้นะคะมันต้องหยุดชะงักนะคะใครที่ห่างแล้วก็เหมือนกับคุณทำใจเรียบร้อยแล้วคุณก็อาจจะรู้สึกว่าอ่ะในเมื่อเขา ปกปิดอะไรกับคุณหรือในเมื่อเขาไปคุยอะไรกับคนอื่นหรือในเมื่อเขาเปลี่ยนแปลงไปมีคนอื่นเข้ามาเกี่ยวพันคุณก็อาจจะรับรู้ว่าอ่ะก็ลองปล่อยเขาไปดูนะคะลองปล่อยเขาไปอีกหนึ่งตัวเลือกดูอะไรประมาณแบบนั้นส่วนตัวเองอะนะคะเหมือนคนเหมือน สภาวะของคุณอะสภาพจิตใจของคุณเหมือนคนจำยอมก็ลองดูปล่อยไปเลยส่วนตัวเองต้องกลับมารักตัวเองให้มากๆนะคะนี่คือฝั่งตัวตนของคุณค่ะ ทีนี้ค่ะมาดูนะคะว่า มาดูกันว่าเขาคนนั้นของคุณจะเป็นยังไงบ้างนะคะ โอ้ เขารู้สึกว่าเขามั่นอกมั่นใจอะ ที่เขาเลือกเทคุณไปอะนะคะ ที่เขาเลือกเทคุณไปเลยว่าอีกหนึ่งคนจะต้องดีนะคะจะต้องรักกันจะต้องมีความสุขร่วมกันนี่คือตัวตนของเขาที่เขาเป็นอยู่ว่าเขาเลือกเทคุณไปเพราะว่าเขารู้สึกว่าเขาอยู่กับอีกหนึ่งคนเขาสบายใจก็ได้เขาอยู่กับอีกหนึ่งคนเขารู้สึกว่าเขาแฮปปี้ก็ได้นะคะและเขาก็รู้สึกว่าเขามั่นใจด้วยในสิ่งที่เขาเลือกกระทำด้วยนะคะและอีกอย่างหนึ่งไม่แน่ใจนะคะไม่แน่ใจว่าถ้าความสัมพันธ์ตรงนี้ยิ่งถ้าเขามีคนเดิมของเขาย่อมหมายถึงว่าเขาเลือกที่จะตัดสินใจละว่าอ่ะเขากลับไปหาคนเดิมของเขาดีกว่าไหมนะคะคนเดิมของเขารู้สึกว่ามันสบายอกสบายใจกว่าแฮปปี้กว่าตัวเขาเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นกว่าอะไรประมาณแบบนั้นได้หมดเลยนะคะของชาวพฤษภนะคะเป็นการตัดสินใจออกจะค่อนข้าง เห็นกับตัวสักหน่อยนึงเป็นการตัดสินใจที่เรามองว่า ขึ้นอยู่กับนะขึ้นอยู่กับใจเขาแปลเปลี่ยนด้วยล่ะนะคะขึ้นอยู่กับใจเขาไม่เหมือนเดิมแล้วเขาเลยเลือกตัดสินใจแบบนี้นะคะคือนึกอยากเทก็เทเลยนะคะโดยที่ไม่ต้องมานั่งรับฟังเหตุผลไม่ต้องมานั่ง เคลียร์อะไรใดๆนะคะเราก็มองว่าที่คุณรอเขาเคลียร์บางคนรอเคลียร์อยู่ รอเคลียร์ความชัดเจนรอพูดความชัดเจนนะคะแต่เขาคงไม่มีให้คุณนะคะนี่คือปัจจุบันของเขานะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าความในใจของชาวพฤษภชาวพฤษภสำหรับคนที่มีคู่รักมีครอบครัวนะคะ มีอีกหนึ่งสิ่งนะคะที่อยากจะบอกว่าอาจจะมีเรื่องราวด้วยว่าให้ระมัดระวังในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนในครอบครัวหรือวงศาคณาญาตินะคะเจ็บไข้ได้ป่วยด้วยนะคะช่วงนี้ทีนี้ค่ะมาดูกันนะคะ ความในใจของชาวพฤษภจะสื่ออะไรออกมาบ้างนะคะ โอ้ แรกเริ่มเดิมทีเลยความสัมพันธ์ครั้งนี้เป็นความสัมพันธ์ที่เขาไม่เคยให้ความชัดเจนกับคุณหรือเปล่า นะคะ เรามองว่ามันน่าจะเป็นลักษณะแบบนั้น คืออาการอารมณ์ของคุณคุณก็เหมือนกับว่าคุณก็รอความชัดเจนแต่เอาเป็นว่าณปัจจุบันนี้นะคะณปัจจุบันนี้ปัญหามันเกิดขึ้นแล้วเพียงแต่ว่าคุณรู้สึกว่า คุณอยากจะได้ยินจากปากเขามากกว่า นะคะการที่คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะได้ยินจากปากเขาอะทำให้คุณอาจจะได้ ตัดใจง่ายขึ้นนะคะจะได้ปล่อยวางได้มากขึ้นไม่ใช่มานั่งวิตกกังวลหรือนั่ง มานั่งรอมัวแต่รอคำตอบแล้วมันไม่ได้อะไรแค่ว่าคุณก็อาจจะรู้สึกว่าขอความชัดเจนเลยนะคะแต่เรามองว่าต่อให้คุณขอความชัดเจนยังไงเนี่ยตรงเนี้ย เขาคงไม่ได้มีให้คุณแน่เขาคงไม่มี ไม่คิดจะมาคุยกับคุณไม่คิดจะมาพูดความจริงกับคุณนะคะเรามองว่าลักษณะแบบนั้นนะคะความในใจของชาวพฤษภคุณก็คิดแบบนี้ด้วยนะคะเพราะคุณรู้อยู่แล้วว่านิสัยใจคอเขาเป็นยังไงนะคะ กลับมารักตัวเองไหมก็สมควรแก่เวลาแล้วที่คุณอาจจะรับรู้ว่าก็ในเมื่อขอความชัดเจนกับเขาไม่ได้หรือเขาไม่มีความชัดเจนหรือคุณเขากับคุณตกลงแล้วแหละนะคะคุยกันแล้วแหละแต่มันไม่ลงตัวนะคะคุณก็ต้องกลับมารักตัวเองอะไรประมาณแบบนั้นนะคะก็คิดเสมอว่า เขาก็คงไปมีคนอื่นจริงๆหรือเขามีคนเก่าของเขาจริงๆเรามันเป็นแค่ ความรักที่มอบให้เขาแต่เขาเห็นเราเป็นแค่ตัวเลือกนะคะเห็นแค่เป็นแค่หนึ่งช่องทางหนึ่งคอลเลกชันของเขาเท่านั้นเองนะคะนี่คือความในใจของคุณเลย คุณชาวพฤษภบางครั้งบางคราวคุณคิดนะว่าการที่กลับมารักตัวเองอ่ะมันคือหนทางที่ดีที่สุดไหมเผื่อวันข้างหน้าคุณมาเติมเต็มตัวเองได้แล้วเผื่อวันข้างหน้าคุณปล่อยวางได้แล้วเผื่อวันข้างหน้าคุณใช้เหตุและผลต่างๆนานาได้แล้วนะคะหลุดพ้นได้แล้ววันข้างหน้าไม่แน่คุณอาจจะคิดว่าคุณก็ยังจะมีโอกาสในวันข้างหน้านะคะโอกาสความรักที่ดีความรักที่มั่นคงความรักที่ชัดเจนนะคะเพราะเรามองว่าตั้งแต่แรกเริ่มเลยคุณอยากจะได้ความชัดเจนกับเขานะคะคุณอยากจะใช้ชีวิตร่วมกันเป็นครอบครัวกันกับเขาแต่ถ้าถามว่าเขามีให้คุณไหมตรงนี้นะคะเราก็มองว่าเขาคงไม่สามารถมีให้คุณได้เพราะเรามองเห็นว่าเขาน่าจะมีคนเดิมๆหรือในบางคนไปรักคนที่เขามีเจ้าของก็ได้นะคะ มาดูค่ะฝั่งเขานะคะจะเป็นยังไงบ้าง โอ้โห เรามองว่าเขามีคนเก่าของเขานะคะ เอาง่ายๆนะคะ เขาไม่สามารถแสดงอะไรได้เขาไม่สามารถคงไม่สามารถติดต่ออะไรได้ นะคะเพราะว่าคนเก่าอาจจะคอยจ้องควบคุมเขาอยู่ นะคะอะไรประมาณแบบนั้น เรามองว่าเป็นลักษณะแบบนั้นต่อให้เขาคิดอยากจะติดต่อหาคุณก็ตามแต่เรามองว่าไม่ติดต่อหรอก นะคะเราก็มองว่าบางไม่ได้ว่าโอ้โหถ้ามันยุ่งขนาดนั้นถ้ามันอึดอัดขนาดนั้นหรือถ้ามันยากขนาดนั้นเราก็มองว่าเขาก็ไม่ได้ติดต่อนะคะตรงนั้นนะแต่บางครั้งบางคราวเขาอาจจะอยากจะติดต่อคุณก็ได้อยากจะสื่อสารอะไรให้คุณรับรู้ก็ได้นะคะ แต่เนื่องด้วยสถานการณ์ตรงเนี้ย ปัจจุบันของเขาตรงเนี้ยอยู่ในสถานการณ์ ที่มีอิสระในการพูดคุยกับคุณไหมเรามองว่าไม่มีอิสระในการพูดคุยกับคุณเพราะสาเหตุว่าเขาน่าจะมีคนของเขาคอยควบคุมเขาอยู่นะคะคอยส่องเขาอยู่คอยส่องพฤติกรรมเขาอยู่อะไรประมาณแบบนั้นนะคะและมีหนำซ้ำเขาก็น่าจะได้คนของเขาอะที่เขารู้สึกว่าก็ไม่จำเป็นจะต้องมานั่งเคลียร์อะไรกับคุณนะคะ เพราะว่าชีวิตของเขาเขาก็คงคิดแล้วแหละตัดสินใจเรียบร้อยแล้วแหละที่เขาจะเลือกอีกหนึ่งช่องทางก็เพราะว่าในเรื่องราวของ ฐานะด้วย หรือคนของเขาคอยดูแลเขาด้วยนะคะควบคุมเขาด้วยต่างๆนานานะคะหรือแม้แต่กระทั่งว่า ในความรักครั้งนี้ นะคะหรือแม้แต่กระทั่งว่าในความรักครั้งนี้เนี่ยต่อให้เขามีใจให้คุณขนาดไหนมันก็ไม่ได้เท่าทัดเทียมกับคนของเขาที่ปัจจุบันเขาเป็นอยู่เขาไปอยู่นะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเราก็มองว่าเขาก็น่าจะ ทางออกที่ดีที่สุดอะนะคะเขาก็เหมือนกับว่า ก็ ถ้าจะมองว่าอยู่ในสถานะจำยอมไหมไม่ใช่ค่ะ นะคะเขาไม่มีอะไรจะต้องติดต่อกับคุณอะมันโดนควบคุมอยู่แล้วด้วยและอีกหนึ่งสิ่งหนึ่งอย่างก็คือชีวิตของเขาก็กำลังไปได้ดีด้วยมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าอ่ะสู้นิ่งเงียบหายไปดีกว่ายิ่งเป็นการตัดกันได้ง่ายดายมากกว่านะคะนี่คือความในใจของเขา ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ มันมีการอารมณ์แปลกๆตรงที่ว่าเอ๊ะทำไมเขามีคนของเขาคอยควบคุมอยู่นะคะ ควบคุมอย่างเดียวไม่พอไงควบคุมอย่างเดียวไม่พอแต่ชีวิตของเขากำลังไปได้ดีด้วยอ่ะมันก็เลยยิ่งทำให้ง่ายดายเลยที่ว่าเขารู้สึกว่าเขาไม่จำเป็นจะต้องมานั่งเคลียร์อะไรนะคะ ตำแหน่งความรักอาจจะไม่ตรงนะคะหรือเรื่องราวที่เปิดมาอาจจะไม่ตรงกับท่านเลยก็ได้นะคะ เป็นการเปิดแบบรวมๆกว้างๆนะคะสาธารณะจริงๆ โอเคค่ะเขาบอกมาว่านับจากนี้ไปเรื่องราวในอดีตที่ทำให้คุณทุกข์ที่ทำให้คุณเศร้า นะคะที่คุณไม่ค่อยจะปล่อยวางหรือที่คุณยังลืมไม่สนิทใจคุณก็จะพยายามทำให้สนิทใจคุณต้องกลับมารักตัวเองเริ่มต้นใหม่กับตัวเองนะคะการกลับมารักตัวเองอย่างน้อยๆก็ยังเห็นก็ยังคิดว่าอ่ะคนอื่นยังมองเห็นคุณค่าในตัวตนของคุณนะคะความสุขคุณก็พยายามจะสามารถสร้างได้ด้วยตัวเองอ่ะคุณก็พยายามไปโฟกัสในเรื่องของงานนะคะการทำงานการทำมาหากินอันนี้คือความสุขละนะคะอย่างน้อยๆมันก็อาจจะทำให้ลืมเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมาได้บ้างนะคะบางท่านลืมได้แล้วก็ถือว่าโชคดีไปนะคะใครที่ลืมได้แล้วรักษาตัวเองได้เรียบร้อยแล้วเยียวยาตัวเองได้เรียบร้อยแล้วกลับกลายเป็นว่าเรามองเห็นว่า ที่ผ่านมาคุณอาจจะรู้สึกว่าไม่น่าเหนื่อยขนาดนั้นเลยก็เป็นไปได้นะคะเนี่ยค่ะ ส่วนท่านใดที่อยู่ในช่วงของพยายามลืมนะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ต้องใช้เวลานะคะเขาบอกว่าทุกอย่างเลยค่ะมันต้องใช้เวลานะคะเดี๋ยว เวลาผ่านไปนานๆอะไรมันก็จะคลี่คลายเองอะไรมันก็จะดีขึ้นเองสภาพจิตใจของคุณก็จะดีขึ้นด้วยนะคะตรงนั้นทีนี้ค่ะมาดูกันเขาคนนั้นของคุณค่ะ เขาคนนั้นของชาวพฤษภค่ะ โอเคมันมีเรื่องราวของการดูแลซึ่งกันและกันนะคะฝั่งเขานะคะมีเรื่องราวของอนาคตที่เขาวาดหวังว่า เขากับคนของเขานะคะจะดูแลกันได้ support กันได้นะคะหรือคนของเขาคอยควบคุมเขาหนึ่งช่องทางอีกหนึ่งช่องทางเขาก็ได้คนของเขาดูแลนะคะแต่ถ้าระหว่างเรื่องราวเขากับคุณเรามองว่าเขาตัดสินใจแล้วนะคะตัดสินใจแล้วว่าโอเคโอกาสวันข้างหน้าที่จะหวนกลับ มามีใจอะไรให้กับคุณอ่ะมันคงยากนะคะต้องบอกก่อนว่ามันคงยากนะคะเขามีคนอื่นเลยค่ะนะคะที่เหมือนกับว่า จ้องเขาตลอดเวลาน่ะไม่ปล่อยเขาไปไหนหรอกค่ะนะคะตรงนั้นนะคะโอเค ชัดเจนมากๆนะคะของชาวพฤษภเขาคนนั้นของคุณเขาก็เหมือนกับว่ายังไงดีอ่ะ มีคนอื่นที่รักเขาอะนะคะและมีเรื่องราวที่อย่างอื่นที่เขาทุ่มเทเขาก็อาจจะ รับรู้ความรู้สึกได้ว่า เรื่องราวระหว่างเขากับคุณมันก็เป็นแค่เรื่องของ ความรัก เป็นเรื่องของ การมีใจแต่ถ้าจะบอกว่า ให้มาอยู่เลยได้ไหมให้มาคบหาดูใจกันเลยตลอดไปเลยได้ไหม เราก็มองว่าคงไม่มีโอกาสนะคะ คงไม่มีโอกาสตรงนั้นผลสรุปสุดท้ายเส้นทางความรักตรงนี้เราก็มองว่า มันก็น่าจะหมดทุกข์นะคะหมดทุกข์หลุดทุกข์หมดกรรมนะคะ หลุดทุกข์หมดกรรมก็คงน่าจะอิสระต่อกันนะคะและมีหนำซ้ำตัวเขาเองเส้นทางที่เขาเลือกเขาคิดว่าเส้นทางที่เขาเลือกมันคือสิ่งที่ดีที่สุดละนะคะมันคืออะไรที่มัน perfect ที่สุดก็คือคู่ของเขานี่แหละคนของเขานี่แหละเพราะเรามองว่าตั้งแต่เปิดไพ่มาเนี่ยมันน่าจะมีเรื่องราวของคนของเขาเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ บทเรียนที่ผ่านมาทำให้คุณรู้ได้ว่า ความรักถ้ามันมีบุคคลอื่นมันไม่สามารถเป็นจริงได้มันไม่สามารถสุขสมหวังได้นี่คือบทสรุปเขาตอบมาให้คุณเลยนะ คะ การเปลี่ยนแปลงการเริ่มต้นใหม่คือโอกาสของคุณค่ะไม่แน่ค่ะไม่แน่นะคะไม่แน่ว่าวันข้างหน้านะคะการที่คุณคิดแบบนี้ได้มันอาจจะทำให้คุณพบทางสว่างนะคะพบคำตอบชัดเจนกับตัวเอง ว่า เราสมควรแก่เวลาแล้วไหม ว่าจะเลือกที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ก็ในเมื่อความรักแบบมีส่วนเกินหรือความรักที่คุณเป็นส่วนเกินนะคะมันก็คงไม่สามารถไปต่อได้อยู่ดีมันเป็นความรักที่ผิดหวังนะคะณวันใดวันหนึ่งที่คุณลืมเรื่องราวในอดีตได้แล้วคุณเริ่มต้นใหม่ได้แล้วชีวิตของคุณคุณก็จะพบทางออกดีๆคุณก็จะพบเรื่องราวดีๆนะคะคุณจะพบความมิหนำซ้ำตรงนี้เขาฟ้องมาให้ว่า คุณอาจจะพบอะไรที่เป็นความสำเร็จในชีวิตก็ได้หลังจากที่คุณตัดสินใจได้หลังจากที่คุณลืมเรื่องราวได้หลังจากที่คุณเอาเรื่องราวในอดีตมาเป็นที่ตั้งนะคะมาเป็นประสบการณ์สอนใจว่าความรักถ้าเป็นความรักสามเศร้ายังไงมันก็ไม่มีความสุขแน่นอนในอนาคตวันข้างหน้านะคะทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นบทเรียนทุกสิ่งทุกอย่างเป็นความรักที่มันเป็นทุกข์ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเป็นความรักที่ อ่ะคุณอาจจะรู้สึกว่า ฉันมาชดใช้กรรมแล้วกันก็พอละต่อไปนี้ฉันจะหลุดพ้นละต่อไปนี้ฉันจะหาความสุขใส่ตัวละฉันจะมีเป้าหมายชัดเจนฉันจะมี อนาคตที่สดใสชัดเจนนะคะนี่คือบทสรุปของคุณ ทีนี้ค่ะ ชาวพฤษภเขาฟ้องมานะชีวิตของคุณกำลังได้ดีในเรื่องอย่างอื่นนะคะ ไพ่เขาฟ้องมาน่ะชีวิตของคุณกำลังพบทางออกคุณกำลังพบช่องทางคุณกำลังได้ดีในเรื่องของการทำมาหากินได้ดีในเรื่องของอาชีพของคุณก็ได้ด้วยค่ะนะคะทีนี้ค่ะ คนโสดนะคะ คนโสดอยู่ในสถานะของคนที่ทำไมรู้สึกจะอยากจะปล่อยวางเรื่องของความรักจังเลยอ่ะ อยากจะปล่อยวางเรื่องของความรักมากๆหรือเปล่าอยากจะกลับมารักตัวเองอยากจะใช้ชีวิตโสดแบบอิสระนะคะเพราะว่าโอเคในเนี้ยมันฟ้องมาว่าคุณเคยรอใครสักคนหนึ่ง ที่จะมาเคลียร์นะคะแต่คุณรับทราบดีอยู่แล้วว่าโอกาสไม่เห็นเลยไม่เห็นฝุ่นไม่เห็นวี่แววนะคะเรื่องในอดีตมันอาจจะเป็นบาดแผลลึกสำหรับคุณก็เป็นไปได้แต่ตอนนี้เรามองว่าชาวโสด การที่คุณกลับมารักตัวเองอ่ะนั่นคือทางออกใจของคุณที่คุณรู้สึกว่าอ่ะนั่นอ่ะแฮปปี้ที่สุดละนะคะอยากจะทำอะไรก็ทำนะคะชาวโสดค่ะ ใครที่ลืมเรื่องราวในอดีตได้แล้วใครที่รักตัวเองได้แล้วใครที่อยู่กับตัวเองด้วยเหตุและผลอยู่บนพื้นฐานความเป็นจริงได้แล้วนะคะเร็ววันนี้ไม่แน่ใจว่าคุณอาจจะมีใครสักคนหนึ่งที่เป็นความสัมพันธ์ครั้งใหม่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะกำลังจะเกิดขึ้นค่ะเป็นความสัมพันธ์ครั้งใหม่เป็นมิตรภาพครั้งใหม่ นะคะตรงนั้นเป็นการคุยกันในลักษณะอ่ะบางท่าน อาจจะเป็นเพื่อนเก่าคนรู้จักเก่าๆ กลับมาทักคุณนะคะก็ได้ด้วยนะคะตรงนี้มันฟ้องมาไว้ให้ว่าอาจจะเป็นใครก็ได้ที่เป็นคนที่เคยห่างหายจากชีวิตของคุณไปนานมากแล้วก็ได้เป็นเพื่อนนะคะเป็นคนรู้จักนะคะเป็นมิตรภาพครั้งใหม่ได้หมดนะคะหรือถ้าไม่เคยรู้จักเลยก็ต้องเป็นมิตรภาพครั้งใหม่คนใหม่ๆนะคะตรงนั้นอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานก็ได้คนที่อยู่ใกล้ๆคุณก็ได้นะคะ โอเค แต่บางคนเท่านั้นเองอะว่าตอนนี้ฉันขอก้มหน้าทำมาหากินดีกว่าเรื่องของความรักฉันก็คุยแต่ฉันเหมือนกับว่าก็ยังไม่ยอมที่จะเปิดใจ 100% สักเท่าไหร่นักคุณก็แอบมีความระแวงแอบมีความระแวงกับรักใหม่แอบมีความระแวงกับความสัมพันธ์ครั้งใหม่นะคะเพราะคุณรู้สึกว่า อดีตอะทำให้คุณ มีความคิดตัดสินใจที่รอบคอบขึ้น นะคะ ตรงนี้มันฟ้องมานะ ว่าอาจจะเป็นคนรู้จักเก่าๆจริงๆค่ะเพื่อนเก่า หรือถ่านไฟที่เก่ากว่าได้นะคะที่มีบทบาทในชีวิตของคุณช่วงนี้นะคะ15วันนี้นะคะชาวพฤษภแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น มันก็เหมือนกับว่าคุณก็จะดูอะเราก็มองว่าคุณก็จะดูถ้าเขาชอบคุณจริงเขาต้องใช้ความพยายามนะคะความพยายามตรงนี้หมายถึง ความพยายามที่จะต้องทำให้คุณมองเห็นความชัดเจนในตัวเขาความจริงใจในตัวเขานะคะ ชาวพฤษภช่วงนี้หน้าที่การงาน และการเงินของคุณ กำลังจะได้ดีนะคะ มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าอ่ะ ฉันสนใจแต่เรื่องของเงินก่อนดีไหมฉันสนใจแต่เรื่องของงานก่อนดีไหมเพราะบางครั้งบางคราวชาวพฤษภก็รู้สึกว่าตัวเองก็อยู่ได้มาตั้งนานแล้วอยู่คนเดียวมาตั้งนานแล้วไม่เห็นจะต้องทุกข์ร้อนเลยนะคะไม่มีใครก็อยู่ได้ นะคะอีกอย่างหนึ่งเขาฟ้องมาอีกแล้วค่ะนะคะเป็นคนเก่าจริงๆไม่ทราบว่าใครเป็นเพื่อนเก่า เพื่อนเก่าเพื่อนที่เคยห่างเหินกันไปนานมากแล้ว นะคะหรือถ่านไฟที่เก่ากว่านั้นก็ได้นะคะที่เคยห่างกันไปหน้ามานานมากๆอะไรประมาณแบบนั้น นะคะ โอเคมีคนเก่าจริงๆค่ะ ที่คุณลืมไปแล้วด้วย นะคะตรงนั้นอะ อยู่ดีก็ทักกลับเข้ามาหาคุณแต่เราก็มองว่าใจของคุณมันก็คงไม่เหมือนเดิมแล้วล่ะ นะคะถ้าเป็นถ่านไฟที่เก่ากว่านะถ้าเป็นกิ๊กเก่าเราก็มองว่าต่อให้เขากลับมาหาคุณยังไงใจของคุณก็ไม่เหมือนเดิมแล้วเพราะคุณลืมไปแล้ว นะคะ ส่วนใหญ่ชาวพฤษภช่วงนี้อยากจะก้มหน้าก้มตาทำมาหากินนะคนโสด นะคะ ขอดูหน่อยค่ะ หรือถ้าไม่ใช่คุณก็ย่อมหมายถึงว่าคนที่เข้ามาหาคุณอะที่เขาเงียบหายไปเนี่ย เขาไปสร้างเนื้อสร้างตัวตัวเองหรือเปล่าพอสร้างเนื้อสร้างตัวตัวเองพอหรือไปทำอะไรที่เขารู้สึกว่าชีวิตของเขามีความมั่นคงแล้วอาจจะเป็นลักษณะที่ว่าอะหลังจากความมั่นคงก็อยากจะกลับมาพูดคุยกันกับคุณก็ได้แต่การพูดคุยกันตรงนี้หนึ่งอยู่บนพื้นฐานของยังไม่ได้มีอะไร ก้าวหน้ามากมายนัก ยังไม่มีอะไรที่ชัดเจนมากนักเพราะเรารู้สึกว่าไม่คุณหรือเขา นะคะมันก็ยังไม่ต้องการการผูกมัดอะไรใดๆเอาแค่คุยกันวันนี้พรุ่งนี้เท่านั้นเองนะคะตรงนั้นนะคะเป็นลักษณะการลองอะเรามองว่าเป็นการลองดูดีกว่าอะไรแบบนั้น นะคะเป็นการคบกันด้วยมิตรภาพลองดู ถ้าดีวันข้างหน้าค่อยมาตกลงกันนะคะ แต่ถ้าถามว่าชาวพฤษภ ไม่แน่ ความรักครั้งนี้ อาจจะเป็นความรักที่มันสบายใจอ่ะมันสบายใจมันก็ไม่ต้องมามีเงื่อนไขอะไรกันอะไรประมาณแบบนั้นก็ดูกันไปในวันข้างหน้านะคะวันข้างหน้าถ้ามันจะใช่ นะคะเราค่อยตกลงกัน มันก็ไม่สายเกินไปนะคะแต่ถ้าถามว่ามีไหมมีนะคะเพราะว่าเนี่ยมันตอบมาแล้วว่าเป็นความรักที่มันยังไม่ได้ ไม่ต้องมีเงื่อนไขอะไรใดๆไม่ต้องมานั่งผูกมัดกันอะไรใดๆนะคะแค่นี้เอาความสุขวันนี้พรุ่งนี้ก็พอนะคะคือไม่อยากคาดหวังเพราะคุณเคยประสบปัญหาความรักมาก่อนหน้านี้นะคะหนักพอสมควรนะคะชาวพฤษภโอเคค่ะส่วนท่านใด <coughs> ที่คุยกันก่อนหน้านี้แล้ว มีคุณคุยก่อนหน้านี้แล้วก็ย่อมหมายถึงว่า คุณก็เหมือนกับว่าคุยกันเรื่อยๆอ่ะ รอฝ่ายหนึ่งชัดเจนหรือคุณรอตัวเองชัดเจนก็ได้ถ้าคนที่คุยกันก่อนนะคะใครยังไม่มีเดี๋ยวจะมีคนที่เคยรู้จักคนเก่าๆเพื่อนเก่าๆกิ๊กเก่าๆนะคะตรงนั้น โอเคค่ะนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของชาวพฤษภนะคะ เหลือเวลาอีกไม่นานแล้วจะปีใหม่แล้วก็ขอให้มีความสุขทางใจนะคะคนโสดก็ขอให้พบแฟนเร็ววันนะคะขอให้หัวใจสีชมพูนะคะส่งท้ายปีมีเวลาอีกแค่3 เดือนเองอะนะคะตรงนั้นนะคะส่วนคนที่มีครอบครัวก็ขอให้ชีวิตครอบครัวมีความเป็นอยู่ร่มเย็นเป็นสุขความรัก นะคะรักกันมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเวลานานอยู่ร่วมกันนานขึ้นก็ต้องรักกันมากขึ้นไม่ใช่รักกันถอยลงนะคะคลิปนี้น่าจะมีเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ